Plus Condo โคราชสวัสดีค่ะ ก็มาเจอเจอกับแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแนนก็อยู่กับพี่ทิติบุรีใหญ่นะคะ ผู้จัดการฝ่ายก่อสร้างโครงการ Plus โคราชของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่สถานที่ก่อสร้างโครงการ Plus Condo โคราชนะคะ วันนี้แนนจะขอรบกวนพี่ทิตินะคะ มาอธิบายขั้นตอนการก่อสร้างว่าโครงการของเราดำเนินการก่อสร้างไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง ยังไงเรียนเชิญพี่ทิตินะคะ อธิบายขั้นตอนการก่อสร้างให้ท่านผู้ชมได้รับรับทราบนิดนึงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องแนนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับวันนี้ครับมีโอกาสได้มาอัปเดตความคืบหน้าของงานก่อสร้างให้ฟังนะครับซึ่งงานก่อสร้างตอนนี้ก็อยู่ที่งานฐานรากของอาคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานก่อสร้างฐานรากของอาคารสูงกันนะครับ ครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับมาดูที่หน้างานก่อสร้างนะครับสถานที่ก่อสร้างจริงนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับหลังจากที่ทำการ เจาะเสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของงานฐานรากนะครับซึ่งงานฐานรากปัจจุบันนะครับแผนงานอยู่ที่ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็งานจริงก็คือเป็นไปตามแผนนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำงานของฐานรากกันนะครับมีขั้นตอนหลักๆดังนี้นะครับเริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับงานขุดดินนะครับสองครับเป็นงาน ตัดเสาเข็มนะครับสามเป็นงานตรวจตรวจสอบตำแหน่งเสาเข็มครับขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นงานทดสอบความสมบูรณ์ของเสาเข็มนะครับขั้นตอนที่ห้าเป็นงานติดตั้ง เหล็กเสริมครับหกเป็นการติดตั้งไม้แบบนะครับขั้นตอนที่เจ็ดนะครับหลังจากนั้นเป็นการเทคอนกรีตนะครับขั้นตอนที่แปดนะครับเป็นงานกลบดินหรือถมดินนะครับ หลังจากกลบดินถมดินเสร็จก็จะเสร็จสิ้นของงานฐานรากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าหน้างานปัจจุบันนะครับมีงานเตรียมงานอยู่ที่ขั้นตอนของงานติดตั้งไม้แบบแล้วก็งานติดตั้งเหล็กเสริมนะครับพร้อมที่จะเทคอนกรีตนะครับซึ่ง ฐานรากที่เห็นอยู่นี้นะครับจะใช้คอนกรีตประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคิวนะครับซึ่งใช้เวลาเทก็ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับการทำฐานรากหนึ่งฐานนั้นนะครับใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับแล้วก็ แต่ละฐานนะครับขึ้นอยู่กับความยากความง่ายของฐานนั้นแล้วก็ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ โครงการของเรานะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับน้องแนน
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ติบุรีใหญ่นะคะ ที่มาอัปเดตความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง Plus Condo โคราชของเราให้ท่านผู้ชมได้ทราบค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจจองโครงการ Plus Condo โคราชคอนโดสูง สามสิบ ชั้น ติดถนนมิตรภาพนะคะ อยู่ระหว่างเดอะมอลล์แล้วก็เทอร์มินอลทเวนตี้วันนะคะอาตอนนี้นะคะโครงการของเราค่ะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย ทุกเดือนโดยที่ไม่มีงวดพิเศษค่ะ สามารถเดินทางเข้ามาจองได้ที่โครงการของเรานะคะ ซึ่งเปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด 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 เก้า หนึ่งถึงสอง ค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้าถึงเจ็ด ค่ะ หรือสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Plus Condo โคราชของเราได้เลยค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แนนกับพี่ทิตินะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ